สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะชวนทุกคนมาทำปุ๋ยน้ำหมักสูตรพิเศษนะคะ เป็นปุ๋ยแบบเร่งด่วนใช้เวลาทำไม่นานแต่ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นของที่ต่ายจะนำมาทำปุ๋ยหมักในวันนี้นะคะ นี่ตัวเอกของเราเลยนะคะ คือปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นปุ๋ยคอกแห้งนะคะ ที่ยังไม่ผ่านการหมักเลยนะคะ ซื้อมาเป็นกระสอบนะคะนี่ค่ะ เอามาประมาณ 2 กิโลกรัมค่ะ ก็ตักใส่กะเอานะคะ ทุกคน จำนวนเนี่ยไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะ ใครมีกิโลครึ่ง ใครมี 2 กิโลกว่าเอามาใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป๊ะเนาะ แต่อันนี้ต่ายก็ตวงมาชั่งมาประมาณ 2 กิโลนะคะ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นปุ๋ยขี้วัว มีไนโตรเจนสูงมากๆนะ แต่ถ้าใครไม่มีขี้วัว มีขี้ไก่ มีขี้หมูนะคะ ก็เอามาใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคน ตัวต่อมานะคะต่ายจะใช้เป็นเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่เป็ดก็ได้นะคะเนี่ยเปลือกไข่เป็ดก็ได้ เปลือกไข่ไก่ก็ใช้ได้นะคะ ผึ่งแดดผึ่งลมก่อนให้เขามีความแห้งก่อนนะคะ ตัวนี้มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยนะคะ ตามที่ทุกคนมีเลย เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยเขามีแคลเซียมสูงนะคะ เอามาใช้ในการทำปุ๋ยหมักก็จะดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ ตัวต่อมาเป็นผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตถุงขาดไปแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็เอามาช่วยในเรื่องของการบำรุงรากนะคะ บำรุงดอกนะเนี่ยค่ะ ส่วนประกอบก็จะใช้ผงชูรสด้วยนะคะ วันนี้จะพาทำปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวสูตรพิเศษนะ และตัวต่อมาค่ะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในถังใหญ่ในขวดนี้นะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใครที่ไม่มีหนึ่งเลยไม่ต้องใส่ หรือถ้าใครที่ไม่มีแต่มีเป็นตัวอื่นแทนเอาตัวอื่นมาร่วมใช้ด้วยนะคะ มาร่วมใช้แทนได้นะ อย่างเช่น ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่มีเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว มีเป็นจุลินทรีย์ EM ตัวนั้นก็เอามาใช้แทนได้เลยนะคะ ทุกคน ส่วนสำหรับต่ายวันนี้นะคะ ต่ายมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอนำตัวนี้มาใช้นะเนี่ยค่ะ สีแดงนะคะ แดงอมม่วงแบบนี้นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ต่ายจะทำลงในถังสีขาวนะคะ ถังพลาสติกนะคะ เนี่ยค่ะ ปริมาณ 20 ลิตรนะคะ เดี๋ยวขอไปใส่ตัวตะข่ายก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้ต้องขออธิบายกับทุกคนก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีตะข่ายนะ เนี่ยค่ะ ตะข่ายสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้เนี่ย ใครมีตะข่ายสะดวกเอาปุ๋ยคอกใส่ลงมาในตะข่าย แล้วค่อยนำตัวตะข่ายเนี่ยจุ่มลงไปในนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีตะข่ายนะคะ ทุกคนไม่มีตะข่ายก็เอาตัวปุ๋ยคอกเนี่ยเทลงไปในถังสีขาวใบนี้ได้เลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ เดี๋ยววันนี้ต่ายจะสาธิตเป็นแบบที่ไม่ต้องเทในตะข่ายแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะหาตะข่ายไม่ได้นะคะ เริ่มเลยนะคะทุกคนก็เทปุ๋ยคอกค่ะ เทลงไปเลย นะคะ นี่แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่นะคะ วันนี้แต่มีหลายฟองด้วยกันนะ เราบี้ก่อนค่ะทุกคน บี้หยาบๆ ถ้าใครมีครกก็เอามาตำก็ได้นะคะ เขาก็จะได้มีความละเอียดมากขึ้นนะ พยายามบี้ให้ละเอียดที่สุดเนาะ แล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะ เปลือกไข่นะคะ เก็บไว้นะ ทุกคนเอามาใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวเปลือกไข่ตัวนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อพืชมากๆเลยนะ เพราะว่าเขามีแคลเซียมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แคลเซียมก็เป็นธาตุอาหารหนึ่งที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะทุกคน ใส่ไปเลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ซึ่งมีอยู่ในผงชูรสอยู่แล้ว นะ ตัวนี้ไต่ใส่ไป 2 ช้อนค่ะ ปุ๋ยคอกประมาณ 2 กิโลนะคะ ต่ายก็จะใส่ไป 2 ช้อน แต่ถ้าใครมีปุ๋ยคอกน้อยกว่านี้ก็ลดอัตราการใช้ลงได้นะ อย่างเช่นใครจะทำลงในถังเล็ก คือใช้ปุ๋ยคอกประมาณ 1 กิโลถึง 1 กิโลครึ่งเนี่ย เราก็ใส่ผงชูรสไปประมาณ 1 ช้อนแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะทุกคน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่เลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต่ายได้เทมาใส่ลงในขวด 600 มล.แล้วนะ ต่ายจะใส่ไป 1 ขวดกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย ราดไปเลยค่ะ นี่ก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ประมาณครึ่งขวด ใส่ไปได้เลยค่ะ ใครมี 2 ขวดเต็มก็คือใส่ของ 2 ขวดไปเลยนะคะ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ไม่ได้มีอัตราการใช้ที่เป็นสัดส่วนที่แน่นอนนะ ที่ต่ายไม่ได้ใส่ 2 ขวด เพราะว่าอีกขวดหนึ่งมีอยู่ครึ่งหนึ่งพอดีนะคะ ทุกคนก็เลยเทไปเท่านี้ ถ้าใครมี 2 ขวด 600 มล.เทไปทั้ง 2 ขวดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เอาค่ะ ต่ายไปเปิดสายยางนะคะ นี่ค่ะ เปิดน้ำใส่แล้วนะ ใส่น้ำไปให้ท่วมเลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะ เราก็ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะ คนไปเลยนะคะ อันนี้ต่ายเติมน้ำไปประมาณ 20 ลิตรนะ เพราะว่าในถังตัวนี้เนี่ยความจุเขาประมาณ 20 ลิตรค่ะ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เรายังนำมาใช้งานไม่ได้นะคะทุกคน ตัวนี้เราจะต้องหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ 1-2 คืนค่ะ ถึงจะนำมาใช้งานได้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ทุกคนเมื่อครบระยะเวลา 1-2 คืนแล้วเนี่ยนะ เราก็ตักมาเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ สมมุติว่าครบ 1-2 คืนแล้วนะ ต่ายก็จะตักเอาแบบนี้เลยค่ะ จะติดปุ๋ยขี้วัวมาด้วย หรือว่าจะไม่ติดก็ได้นะคะ แล้วเอาไปผสมกับน้ำเปล่าประมาณ 15-20 ลิตร แล้วก็ราดรดพืชผักได้เลยนะคะ ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยลองดูนะ ลองทำดูนะ ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องพืชใบเหลือง ช่วยบำรุงดินนะคะ ช่วยเพิ่มผลผลิต เพราะว่าในปุ๋ยคอกนะคะ ในปุ๋ยคอกเนี่ยเขาก็จะมีไนโตรเจนสูงอยู่แล้ว ที่เราจะต้องแช่ไว้ในน้ำแบบนี้เพื่อให้เขาได้คายไนโตรเจนออกมาผสมกับน้ำ เราจะได้นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ในปุ๋ยคอกแน่นอนบำรุงพืชบำรุงดินนะ ตัวเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมสูง ตัวผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็ช่วยบำรุงรากบำรุงดอกนะคะ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็นปุ๋ยที่แบบโอ้โหสรรพคุณเยอะมากๆ ทั้งช่วยเพิ่มผลผลิต ช่วย รักษาโรคพืชต่างๆ ช่วยฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีที่อยู่ในดินนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงพืชผักได้ทุกส่วนเลยทั้งรากลำต้นดอกใบนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์มากๆ เมื่อเรานำมาหมักรวมใช้รวมกันแบบนี้เนี่ยเรานำไปใช้ได้เลยนะคะทุกคน แต่จะต้องหมักก่อน 1-2 คืนนะ แล้วเราก็เอาไปใช้ประโยชน์นะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยเร่งด่วนปุ๋ยที่แบบใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะทำไว้เลยนะ เพื่อนๆใครที่มีพืชผักใครที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาใช้ประโยชน์จากเปลือกมังคุดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูของมังคุดนะคะ ใครที่ซื้อมาทานนะ เปลือกไม่ต้องทิ้งค่ะ ทุกคนเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าเปลือกมังคุดนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษค่ะ มีสารชนิดหนึ่งที่ช่วยยับยั้งและป้องกันการเกิดเชื้อราตามต้นพืชต้นผักได้เป็นอย่างดีนะคะ วันนี้นะต่ายก็นำเปลือกมังคุดมาประมาณ ต่ายซื้อมา2กิโลนะคะเนี่ยค่ะก็แกะแกะแกะมาแล้วนะคะ เอาตัวข้างในไปทานหมดแล้วนะคะ เหลือเปลือกไว้แบบนี้นะ เราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กันนะคะ ก็กะกะดูนะคะ ทุกคนใครมีน้อยก็ทำน้อย ใครมีเปลือกมังคุดเยอะก็เพิ่มอัตราส่วนการทำอีกก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็น กากน้ำตาลนะคะ อันนี้เปลือกมังคุดเนี่ยตัวนี้ต่ายไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะแต่ต่ายซื้อมังคุดมา2กิโลนะคะ ต่ายจะเทกากน้ำตาลลงไปเลยนะคะ กากน้ำตาลที่อยู่ในขวดนี้นะคะซึ่งต่ายได้ตักไว้แล้วนะสักประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน เปลือกมังคุด2กิโลกากน้ำตาล5ช้อนโต๊ะแต่ทีนี้กากน้ำตาลเรา กองอยู่ที่ ก้นขวดนะคะต่ายก็จะเติมน้ำลงไป เพื่อให้เขาออกมาให้หมดนะคะ กากน้ำตาลประมาณ5ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะเราจะต้องหมักโดยใช้กากน้ำตาลนะคะทุกคน ให้เกิดกระบวนการหมักเนาะ ขอเติมน้ำอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะเขากองกันอยู่ที่ก้นนะ นี่ค่ะ น่าจะออกหมดแล้วค่ะทีนี้นะคะกากน้ำตาลประมาณ5ช้อนโต๊ะไต่ใส่เพียงแค่5ช้อนโต๊ะนะคะที่ใส่เท่านี้นะคะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยต่ายจะหมักเปลือกมังคุดนะคะด้วย EM ค่ะนี่ค่ะทุกคน ต่ายขยาย EM ไว้แล้วนะคะซึ่งอยู่ในเหยือกตรงนี้นะนี่ตัวนี้ครบเวลาแล้วครบอายุการใช้งานแล้วนะคะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นำไปหมักปุ๋ยนำไป หมักเปลือกมังคุดหมักเปลือกเงาะหมักพืชผักนะคะอย่างเช่นพวกเปลือกผลไม้เศษผักต่างๆนะคะในถังหมักได้เลยนะเนี่ยค่ะวันนี้ต่ายก็จะใช้เป็น EM ร่วมในการหมักด้วยนะคะกากน้ำตาลต่ายเลยใส่เพียง5ช้อนโต๊ะแต่ถ้าใครไม่ใช้ EM นะคะก็คือจะใช้แต่กากน้ำตาลอย่างเดียวเนี่ยก็เพิ่มกากน้ำตาลนะคะเป็น10ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะวันนี้ต่ายจะเร่งกระบวนการหมักให้เร็วขึ้นก็เลยจะเติม EM ลงไปด้วยนะแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต่ายจะขอเติมน้ำเปล่าก่อน นะคะเติมน้ำเปล่าให้ท่วมพอดีกับเปลือกมังคุดก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปน้ำที่เราเติมลงไปนะคะทุกคนไม่ต้องเยอะมากนะคะ ให้มันพอดีกับเปลือกมังคุดนะเท่านี้พอนะคะเนี่ยค่ะ ให้ท่วมเปลือกมังคุดนะคะ พอท่วมแค่นี้นะคะหลังจากนั้นเราเติม EM ลงไปค่ะ EM ใช้ปริมาณไหนนะคะต่ายจะตวงใส่ขวดนะ นี่เลยค่ะ1ขวด600 มล.นะคะ เติม EM ลงไป ครึ่งขวดเลย ก็คือประมาณ 300 มล.นะคะ นี่ค่ะ EM 300 มล.เติมลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการหมัก ตัวเปลือกมังคุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติในการ ลดเชื้อราที่อยู่ในดิน ลดเชื้อราที่มากับหน้าฝนนะคะ เชื้อราทุกชนิดทุกประเภทเลยนะคะ สารที่อยู่ในเปลือกมังคุดก็จะช่วยลด ก็จะช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อราได้นะ แต่จะต้องบอกว่าตัวนี้ไม่สามารถที่จะยับยั้งได้ 100% นะคะ ทุกคนเขาเป็นสารที่ได้จาก ที่เกิดตามธรรมชาติเนาะเป็นเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะเราใช้เปลือกมังคุดเราใช้สารเราใช้อินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยต้องใจเย็นๆนะ บางคนก็ส่งคำถามมาบอกแต่ว่า ใช้แล้วนะคะ2ครั้งยังไม่ได้ผลเลย คือตัวเปลือกมังคุดเนี่ยนะคะ ตัวน้ำหมักเปลือกมังคุดเนี่ยเราจะต้องมีการใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนไม่ใช่ใช้เพียง 3-4 ครั้ง แล้วก็จะให้เห็นผลเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะต้องมีการใช้สม่ำเสมอ แล้วก็มีการบำรุงควบคู่กันไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับ ท่านที่ปลูกพืชปลูกผักด้วยนะคะทีนี้เราก็ทำการคนให้เข้ากัน ให้กากน้ำตาล น้ำและ EM นะคะ เข้ากันนะคะ อันนี้เราทำการหมักเนี่ยเพื่อให้มังคุดเนี่ย เพื่อให้เปลือกเนี่ยเขาได้คายสารที่มีประโยชน์ในการป้องกันเชื้อราออกมานะ หมักไว้อย่างนี้ค่ะ ประมาณ 14 วันนะคะ อย่างน้อยๆเลยเนี่ยก็ต้อง 10 วันนะคะทุกคน 1 อาทิตย์เนี่ยอาจจะยังไม่พอนะ อยากจะให้เก็บไว้สัก 2 สัปดาห์ค่ะ เนี่ยค่ะ เท่านี้นะคะ แล้วก็พอเราหมักครบ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ เราเอาเปลือกมังคุดตัวที่อยู่ใน กะละมังเหลืองใบนี้เนี่ยไปใช้งานไปตากแดดก่อนนะคะ ไปตากแดดแล้วก็เอาไปรองก้นกระถางนะคะ รองก้นหลุมหรือเอาไปร่วมกับการปรุงดินต่างๆนานาได้เลยนะ พยายามบี้ให้เขาละเอียดหน่อย แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ตากแดดให้แห้งก่อน ส่วนน้ำหมักที่ได้เนี่ยเราก็กรอกใส่ขวดไว้จะได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ เท่านี้นะคะสำหรับการทำน้ำหมักเปลือกมังคุดนะ อันนี้ต่ายก็จะนำไปวางไว้ใต้หลังคาเพื่อไม่ให้โดนฝนนะคะ แล้วก็หาอะไรมาคลุมไว้หน่อย ป้องกันยุงมาวางไข่นะคะ ป้องกัน พวกแมงวันมาวางไข่เดี๋ยวจะเกิดหนอนเกิดอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ หาอะไรมาคลุมไว้ด้วยนะคะ ก็เท่านี้ค่ะทุกคนลองทำตามกันดูนะคะ น้ำหมักเปลือกมังคุดช่วงนี้หน้ามังคุดหน้าทุเรียนเนาะก็หาซื้อมาทานแล้วก็อย่าทิ้งเปลือกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ